คุณรู้ไหมว่าในมหาศึกล้างพิภพมีการแบ่งระดับพลังทั้งหมดกี่ขั้น หลังจากที่อ่านนิยายต้นฉบับแล้วก็ถึงได้รู้ว่าที่แท้ในเรื่องนี้มีการแบ่งระดับพลังถึง สิบห้า ขั้นด้วยกัน ระดับที่หนึ่งเฉวยถูจีหรือว่านักสู้ฝึกหัดในจักรวาลระดับนี้เทียบเท่ากับนักสู้ระดับนักรบขุนพลเทพสงครามในบนโลกและมีเพียงผู้ที่ทะลุผ่านระดับนี้เท่านั้นถึงจะนับว่าเป็นนักสู้ที่แท้จริง ระดับที่สองฉิงชิงจีดาวเคราะห์ระดับ หนึ่งถึงเก้า นะครับเพื่อทะลุเข้าสู่ระดับดาวเคราะห์จะสามารถใช้ชีวิตในอวกาศโดยไม่ต้องมีอากาศหายใจ อายุขัยโดยประมาณอยู่ได้ถึง หนึ่งพัน ปี ระดับที่สามเหิงชิงจีดาวฤกษ์ระดับมี หนึ่งถึงเก้า ด้วยกัน ขั้นต่อมาจากดาวเคราะห์คือระดับดาวฤกษ์อายุขัยสามารถยืนยาวถึง หนึ่ง ยุคกันเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดสิบเอ็ด ปี ระดับนี้สามารถเป็นผู้ยิ่งใหญ่บนโลกได้อย่างไม่ต้องสงสัย แต่ในระดับจักรวาลก็ยังถือว่าเล็กน้อยมาก ระดับที่สี่หยีเจ้าจีก็คือระดับจักรวาล เมื่อเข้าสู่ระดับจักรวาลจะสามารถควบคุมสนามพลัง และเพียงการโจมตีเบาๆก็สามารถล้างเผ่าพันธุ์ทั้งโลก อายุขัยสามารถยืนยาวถึง สิบ ยุคกัน และสามารถเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรระดับล่างได้เลย ระดับที่ห้า ยี่จูจีผู้ครองดินแดน หนึ่งถึงเก้า เพียงแค่มองตาก็สามารถฆ่าผู้แข็งแกร่งระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้าได้ทันที แม้แต่นักสู้ระดับจักรวาลหลายคนก็ไม่อาจต้านทานผู้ครองดินแดนได้ อายุขัยอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อย ยุคกัน ระดับที่หก เอ่อเจจูจีผู้ครองดาว หนึ่งถึงเก้า เมื่อถึงระดับนี้จะสามารถสร้างโลกภายในตัวเองได้ หากเข้าร่วมจักรวรรดิจะได้รับดาวในอาณาเขตหนึ่งทันทีปปะท่าเคยกล่าวไว้ว่า หนึ่งพัน อาณาเขตจึงจะมีผู้ครองดาวหนึ่งคนเท่านั้น ระดับที่เจ็ดผู้เฉียวจีระดับอมตะแบ่งออกเป็นสามขั้น ขั้นที่หนึ่งแม่ทัพอมตะ ขั้นที่สามราชาอมตะ ซึ่งในตอนนี้ก็ให้เห็นในอนิเมะนะครับ เมื่อเข้าสู่ระดับนี้จะไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุขัยอีกต่อไป ก็พูดถึงว่าอมตะก็คือไม่มีวันตายนะครับ แม้จะพ่ายแพ้หรือถูกผนึกแต่ยากที่จะถูกฆ่าตายอย่างสิ้นเชิง ตราบใดที่ยังมีโอกาสก็สามารถฟื้นคืนชีพได้ เช่น หลัวเฟิงใช้การย้อนเวลาเพื่อชุบชีวิตผู้เหยียนปัวในภายหลัง ถ้าใครที่ต่ำกว่าระดับนี้จะไม่สามารถทนต่อพลังฟื้นคืนชีพได้นะครับ ระดับที่แปด หยีเจ้าเจิ้นเจ๋ออัศวินจักรวาลมีต้นกลางสูง ผู้ที่บรรลุระดับนี้คือยอดฝีมือของจักรวาลขั้นสูง ร่างกายจิตวิญญาณและโลกภายในถึงจุดสูงสุดอย่างแท้จริง สามารถเคลื่อนย้ายทันทีไกลนับพันปีแสงและควบคุมพลังแห่งกฎได้อย่างสมบูรณ์ ระดับที่เก้า หยีเจ้าจื้อจู่ปรมาจารย์จักรวาล ทั้งจักรวาลใหญ่มีเพียง สามสิบถึงสี่สิบ คนเท่านั้นในระดับนี้ สามารถหยุดการทำงานของกฎจักรวาล หรือแม้กระทั่งย้อนเวลา การฟื้นคืนชีพของคูเหยียนป๋อก็เกิดขึ้นได้เพราะพลังระดับนี้ของหลัวเฟิงภายหลังนะครับ ระดับที่สิบ หวีเจ้าจุ้ยฉางเจ๋อปรมาจารย์จักรวาลสูงสุดหรือว่าเทพแท้จริง คือระดับสูงสุดของจักรวาลภาคในเรื่อง สามารถควบคุมชะตาชีวิตของสิ่งมีชีวิตได้เพียงแค่คิด ระดับที่สิบเอ็ด ชี คงเจินเฉินเทพแท้จริงแห่งความว่างเปล่า มีพลังสูงกว่าระดับก่อนหน้าหลายพันเท่า สามารถสร้างจักรวาลจิ๋วได้ด้วยตนเอง ถือเป็นระดับเทพผู้สร้างโลกอย่างแท้จริง ระดับที่ สิบสอง ยงเหิงเจินเฉินเทพแท้จริงท่านนิรันดร์นี่คือระดับสุดท้ายที่หลัวเฟิงบรรลุได้ในเรื่อง ต่อจากนี้ไปจะเข้าสู่ระดับเหนือเทพนะครับ ระดับที่ สิบสาม เว่นต้วนจูจ่ายเทพแท้จริงระดับศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่อยู่ในระดับนี้จะเป็นผู้ครองระดับสูงในจักรวาลชั้นกลาง มีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จทั้งกายใจและมิติ ระดับที่ สิบสี่ เฉินหวังราชันเทพไม่ใช่ถังซานนะครับ ระดับที่หลัวเฟิงอาจารย์ตัวซันเคออยู่ในทวีปต้นกำเนิดถือว่าเป็นชนชั้นสูงสุด จักรวาลภายในสามารถให้กำเนิดผู้แข็งแกร่งที่หลุดพ้นจากกฎจักรวาลได้ ระดับที่ สิบห้า เชาเย่เฉิงหวังผู้อยู่เหนือระดับราชันเทพ หรือว่าโอเวอร์ลอร์ดคือระดับสูงสุดในมหาศึกล้างพิภพแล้วนะครับไม่ขึ้นกับกฎเกณฑ์ใดๆ ดำรงอยู่ได้ทั้งอดีตและอนาคต เพียงหนึ่งความคิดสามารถเปลี่ยนแปลงทุกกฎของโลกได้ ถือเป็นสิ่งมีชีวิตเชิงแนวคิดที่ไม่มีผู้ใดต่อกรได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังจนจบนะครับ หากมีการแปลหรือว่าจัดเรียงผิดพลาดขออภัยณที่นี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ